ขอทางหน่อยนะครับ333
377
491นะครับ923ดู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 โอ้ฟิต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  เป็นน้ำเปล่าที่อร่อยมาก ถึงแล้ว จุดชมวิววัดถ้ำเสือ ดู โอ้ดูครับดูสวยงาม คำเตือน เด็กสุภาพสตรีผู้หญิงมีครรภ์ห้ามขึ้นนะครับ อันนี้บอกเลย อาจิมา
ขา
สู้ไหมครับ
สู้
สู้นะ แต่ว่ามันสูงมากเลยนะคุณดูนะ
โอ้เปลี่ยนใจไม่สู้แล้วได้บอ
นู่นอยู่ยอดเลยอ่ะแบบ ยอดเขานู่น นู่นนู่นนู่นเห็นไหม
ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ
ไป ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ ไปลุย
ฉันไม่มีใจเลยตอนนี้แต่ว่า
เราคือผู้พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์
ไม่ใช่วัดถ้ำเสือ เอ๊ะ
โอเค ทางเข้านะครับ ซุ้มประตูมหาโพธิสัตว์ ไป ลุย
ไปวิ่งไป
เอาจริงไหม
วิ่งวิ่งวิ่ง
แข่งกันไหม
วิ่ง
วิ่งครับ 1,260 ระหว่างทางครับมีพนักงานต้อนรับด้วย เจ้าถิ่น เจ้าถิ่น
ทีมค่ะ
ขอทางหน่อยนะครับ บันไดชันมากครับ
อันนี้ฉัน
แนะนำเด็กคนแก่ ห้ามขึ้นนะครับ
ให้มาใช่ไหม
ไม่ต้องมาครับ ชัน เป็นไงบ้างครับ ความรู้สึกตอนนี้
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เฮ้ยแต่มันชันจริงๆนะ ชันมาก แนะนำคนแก่ไม่ต้องขึ้นนะครับ
หนูแก่แล้วหนูไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
ตลอดทางก็จะมีเนี่ยครับ ลิงเต็มไปหมดเลยครับ เห็นไหม เนี่ยมันก็เดินตามเราไปด้วย มันเดินนำเราด้วย มีลูกด้วยนะ ลิงน้อย 333 ขั้นที่333นะ พักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้อาจิมาจะเป็นลมแล้ว เป็นยังไงบ้าง
เหนื่อย เหนื่อยไม่ไหวเลย
ตอนนี้เราอยู่ขั้นที่
377
377นะครับ
อันนี้เพิ่ง377แล้วนะ
ฉันจะกลับแล้วฉันจะลงเลย
ไม่ไหวแล้ว หน้าซีดหมดแล้วค่ะ
ขั้นที่491นะครับ วิวก็จะประมาณนี้ ดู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 โอ้ฟิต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  ฟิตเหลือเกิน โอ้โห หายใจแรงมากตัวนี้ หนึ่งเฮ้ยไม่ใช่923ไปต่อ
เขาเหมือนเขาจะปิดประตู
นี่ครับข้างบนมีห้องน้ำด้วยนะ ก่อนจะถึงนะครับ โอ้เรามาถึงแล้วข้างบน อันนี้คือถึงแล้วใช่ไหม ถึงแล้วถึงแล้ว ดูครับบรรยากาศ โอ้เหนื่อยมากตอนนี้ สวยงามครับ ไม่มีน้ำกินไม่ได้เอามาด้วยก็ต้องใช้มือครับ ชีวิต เป็นน้ำเปล่าที่อร่อยมากบอกเลย เหนื่อย โปรดเคารพสถานที่นะครับแต่งกายเรียบร้อยแล้วก็ ต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับที่วางรองเท้านะฮะ ด้านบนนะครับ ถึงแล้ว บนสุดนะครับเดี๋ยวจะพาดูรอบรอบเลย ตรงนี้คือสูงสุดแล้วนะครับ รอยพระพุทธบาท ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ สวยงาม สวย แต่เหนื่อยบอกเลยเหนื่อย ชันมากบันได นี่ครับรอบๆนะครับ ถึงแล้วโอ้ดู จุดชมวิววัดถ้ำเสือนะครับ สวยงาม ถึงแล้ว จุดชมวิววัดถ้ำเสือ ดู โอ้ดูครับดูสวยงาม ดูครับดูโอ้โหสวยงาม สวยไหมพี่ที อ้าวไม่มีเสียงสวรรค์
ทะเล
เป็นยังไงบ้างครับข้างบนความรู้สึก
ก็รู้สึก ดีใจนะคะที่ขึ้นมาถึงนะคะวิวสวยมาก
<laughs> แล้วก็เหนื่อยมาก
ก็เหนื่อยมาก
โอเค วิวสวยแล้วก็เหนื่อย เหนื่อยไหมพี่
โคตร
โคตรเลยนะ โอ้ถึงแล้วโว้ย ดู เหนื่อยมากกว่าจะมาถึงเหนื่อยจริงเหนื่อยจริงอันนี้บอกเลยเหนื่อยจริง ใครอยากตามมาก็มานะครับแต่บอกไว้เลยออกกำลังกายมาด้วยนะเดี๋ยวจะเป็นลมซะก่อน <laughs> ดูครับบรรยากาศรอบๆนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคปะ หมดเวลาแล้วเราต้องลงแล้วไปข้างล่างแล้วก็ไปกินข้าว คำเตือนสำหรับสาวโสดนะครับ <laughs> แนะนำพรหมจรรย์อาจจะขาดก็ได้นะครับ <laughs> มีท่านหนึ่งได้กล่าวไว้นะครับ
อันนี้มีลูกแล้วนะคะไม่เป็นไร
โอ้โหดจริงโหดจริง มันชันมากดูนะ เนี่ย
ดูสิเนี่ยเกือบเข้าหัวเข่าเลยเนี่ย
ดูบันไดนะ
บันไดขั้นหนึ่ง
เกือบเท่าหัวเข่าอ่ะแล้วมันชันมากตอนนี้เหงื่อแตกแบบเต็มตัวไปหมดเลย
ทั้งเหนือทั้งที่นี่ก็
ถ้าอยากสวยนะ อยู่ข้างล่างเถอะ ตามนั้นแหละ ไป ลงแล้วกลับเถอะไป เดี๋ยวเจอกันข้างล่าง
ขาสั่น
คำเตือน เด็กสุภาพสตรีผู้หญิงมีครรภ์ห้ามขึ้นนะครับอันนี้บอกเลย คนแก่ที่คิดว่าตัวเองขาไม่เข่าไม่ดีนะครับอย่าขึ้น ห้ามขึ้น
มันหยุดเดินไม่ได้มันต้องเดินต่อเลยไปเดินต่อไป
เหนื่อยจริง
ไปเร็ว
<laughs> ตอนนี้เราลงมาถึงข้างล่างแล้วนะ โอ้โห บอกเลยงานนี้
ไอ้นั่นแค่100 กว่าเอง
เหนื่อย
เขากำลัง
กาญจนบุรี
เหนื่อย
กาญจนบุรี
เหนื่อยจริง
100 กว่าเอง
เพื่อนร่วมทางคนนี้สุดยอดมากอาจิมา โอ้โหคุณไปถึงได้ไงครับ
ฉั นเกือบตาย
เอาเป็นภาษา
มันเกือบตายนะอาจิมาบอก
เออ มีฝรั่งเป็นแรงบันดาลใจ
โอ้
ฉันตามเข้าไป
สรุปฝรั่งก็ทิ้งฉันไว้กลางทาง
แต่เหนื่อยจริงเหนื่อยจริงใครไม่แข็งแรงไม่ต้องขึ้นนะผมบอกเลย โอเค ตามนี้